ครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ วันนี้นะครับช่างปอนโมเดลเครื่องดนตรีไทยนะครับก็จะพามาชมนะครับ โมเดลเครื่องดนตรีของต่างประเทศนะครับเป็นประเทศที่แบบ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับเราก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ออย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องดนตรี ของทางอินโดนีเซียนะครับเราจะเรียกกันว่า วงกาเมลันนะครับ วงกาเมลันนะครับก็จะเป็นวงดนตรีของทางอินโดนีเซียนะครับที่ประกอบไปด้วยเครื่องทองเหลืองเครื่องโลหะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นเครื่องตีนะครับเป็นเครื่องตีนะครับ อย่างในภาพเนี่ยก็จะเป็นโมเดลนะครับ อ่า เป็นโมเดลเครื่องดนตรีกาเมลันในระดับเสียงของอ่าบันไดเสียง Slendor นะครับ เนี่ยครับแต่ยังไม่ครบวงนะครับยังยังขาดเกมปูน ขาดอ่าเกมปูนก็คือลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับคล้องหุยคล้องหุยบ้านเราอะครับจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็มีเรือบับเรือบับนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับซอสามสายบ้านเรานะครับ แล้วก็มีสุลิงสุลิงก็คือคล้ายๆกับขลุ่ยนะครับ แล้วก็เกนดอนะครับอันนึงอีกอันนึงผมไม่แน่ใจนะครับลักษณะเขาจะคล้ายๆกับตัวเนี้ยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อ่าเราก็มาเริ่มรีวิวเลยครับอันแรกนะครับก็คือโบนัง นะครับโบนังบารัง อันนี้ก็โบนังปานิรุสนะครับ ส่วนอันนี้ กำบังนะครับลักษณะคล้ายๆกับระนาดบ้านเรานะครับ อันนี้ซาแลนทุม นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับไซโลโฟน ซารอนนะครับตัวเล็กก็เราจะเรียกกันว่าเปกิงซารอนอันนี้ก็เป็นซารอนตัวกลางเลย แล้วก็ซารอน เดมอ่าซารอนตัวใหญ่เราจะเรียกว่าเดมุงนะครับ โอเคนะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ